ตั้งสติสัมปชัญญะ อยู่กับร่างกายนั่ง ลมหายใจเข้าออกตลอดกาลเวลานั้น แผ่ความรู้สึกตัวทั่วร่างกาย ไว้ตลอดกาลเวลาเช่นนั้น ร่างกายของใครของมัน ตั้งสติ แผ่ความรู้สึกตัว ไว้ทั่วร่างกายตลอดกาลเวลานั้น สติส่วนหนึ่ง ก็เน้นรับรู้กายนั่งลมหายใจเข้าออกอยู่อย่างนั้น สลัดปล่อยวาง สลายปล่อยวาง สัญญาอารมณ์ ความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆออกไปจากดวงใจไปเรื่อยๆแผ่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายไปเรื่อยๆอยู่อย่างนั้น ฟังเทศน์ฟังธรรมะด้วยอาการเช่นนั้น เวทนาธาตุขันธ์นั้น เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง บีบคั้นจิตใจให้ทุกข์ทรมานใจยิ่งนัก แปรปรวนไปเสมอ บังคับบัญชาไม่ได้เสมอ เวทนาธาตุขันธ์ ส่วนของร่างกายและจิตใจของเรานั้น เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องกำหนดรู้พิจารณา ให้รู้แจ้ง ด้วยสติปัญญาอันประเสริฐในดวงใจของเรานั้น มันฝึกฝน สติและปัญญา ให้มีความแหลมคม คมเฉียบ อยู่ในใจดวงนี้เสมอเสมอนั่นแหละ เป็นสิ่งสำคัญมั่นหมาย เพื่อเราจะได้มีดวงใจ พ้นไปจากความทุกข์ใจ เหตุให้เกิดทุกข์ใจ ในใจนั้นนั่นแหละ กับกาลเวลาสิ่งต่างๆที่ล่วงเลยผ่านไปแล้วนั้น เป็นอดีตไปแล้วนั้น เราจะมัวปล่อยตัวปล่อยใจ ให้ไปวาดหวัง คิดฝัน ถึงมัน ไปทำไมกันล่ะ เราจะต้องไปวาดหวังอะไรลมๆแล้งๆกับสิ่งต่างๆที่ล่วงเลยผ่านไปแล้วนั้นทำไมกันล่ะ มันล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทรมานใจยิ่งนัก นั่นแหละ กับใจที่โง่เขลาเช่นนั้น มัวอยู่อย่างไร้สติไร้ปัญญา มัวอยู่อย่างไร้สติความรู้สึกตัวทั่วพร้อม อยู่กับร่างกายตลอดกาลเวลาเช่นนั้น มัวปล่อยตัวปล่อยใจ ให้หลงละเลง หลงไหล ไปในเรื่องราวต่างๆที่เป็นอดีตที่ผ่านไปแล้วนั้น มัวปล่อยตัวปล่อยใจ ให้หลงละเลง หลงไหลใฝ่ฝัน วาดฝันคิดฝัน กับสิ่งต่างๆที่เป็นอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนั้น ใจที่โง่เขลา เบาสติเบาปัญญาเช่นนั้น มักจะทำให้ ใจดวงนั้นแหละทุกข์ทรมานใจยิ่งนัก ใจที่โง่เขลา อยู่อย่างโง่เขลาไร้สติปัญญา อันรักษาใจตนอันเป็นที่พึ่งของใจตนเช่นนั้น ใจเช่นนั้นก็ มักจะประสบกับความทุกข์ยากลำบากความทุกข์เข็ญทางจิตใจยิ่งนักนั่นแหละ ไม่คำนึงถึง ซึ่งสติ รู้สึกตัวร่างกายนั้นตลอดกาลเวลาเลย มัวอยู่อย่าง ไร้สติไร้ความรู้สึกตัว อยู่กับร่างกายตลอดกาลเวลาเช่นนั้น ใจนั้นก็ ไม่เป็นตัวของตัวเองเลย ใจใด ที่ไม่เป็นตัวของตัวเองเช่นนั้น ใจนั้น ย่อมจะนำความทุกข์ความโศกโรคภัยไข้เจ็บ มาสู่ตนเองนั่นแหละ ดังนั้นแล้วผู้ปฏิบัติธรรมอย่างพวกเราทั้งหลาย สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึง คือสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดกาลเวลานั่นแหละ สติรู้สึกตัวร่างกายล้วนๆเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเช่นนั้น นั่นเป็นสิ่งสำคัญมั่นหมาย อันเราจะพึงตระหนักรู้รู้แจ้ง หมั่นบำเพ็ญพอกพูน ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ เสมอเสมอนั่นแหละ สติรู้สึกตัวร่างกายล้วนๆตลอดกาลเวลาเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน ในขณะที่เราอยู่วัด หรือเรา กลับบ้าน ไม่ว่าเราจะอยู่ในวัดนอกวัด สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงกัน คือสติรู้สึกตัวร่างกายล้วนๆนั้น ตลอดกาลเวลาเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเช่นนั้น ไม่เผลอไผล ไม่หลุดล่องลอย ไปตามอารมณ์ตามความคิดนึกฝันทั้งหลายเลย แต่ สติรู้สึกตัวร่างกายล้วนๆแน่นแฟ้น อยู่กับตัวร่างกายตลอดกาลเวลาได้เช่นนั้น นั่นแหละ มันคือคุณชาติ อันวิเศษ หากเราผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ได้มีความตระหนักรู้หนักแน่นมั่นคงเช่นนั้น ไม่แปรผันเปลี่ยนแปลง ไปจากจุดยืน ในธรรมของเราเช่นนั้น หนักแน่นมั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ไปตามอารมณ์ความคิดกิเลสมารใดๆเลย แต่เราทำตนของตนให้มั่นคงหนักแน่น ในภาวะสติรู้สึกตัวร่างกายล้วนๆนั้น ได้ตลอดกาลเวลานั่นแหละ และมงคลชีวิตทั้งหลายในโลกนี้ ก็จะมาสู่ตัวเราจนได้นั่นแหละ การรู้จักกำหนดรู้ทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ใจ ว่าก็อริยสัจจะทำ ว่าก็อริยสัจคือความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ อันเราจะต้องกำหนดรู้ ให้เข้าใจให้ลึกซึ้ง อย่างแจ่มแจ้งตามความเป็นจริงให้ได้ อันว่าความทุกข์กายความทุกข์ใจ ย่อมจะเกิดอุบัติขึ้นในกายในใจของเรานี้นี่แหละ อันเราผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายจะต้องกำหนดรู้ให้ลึกซึ้ง ให้ซึมซับให้แจ่มแจ้ง ให้เข้าถึงเลือดเนื้อไขกระดูกของเรา และใจของเราก็จะหลุดพ้นไปจากความทุกข์กายความทุกข์ใจนั้นได้ หลุดพ้นไปจากเหตุให้เกิดความทุกข์กายความทุกข์ใจในใจของเรานั้นได้ พึงจำมั่นไว้ในดวงใจ มันไม่มีสิ่งอันใด ที่เราจะมัวไปเพ้อฝันหลงไหล อยู่กับสิ่งต่างๆที่เป็นอดีตที่ล่วงไปแล้วนั้น หรือไม่ควรที่จะ ไปวิตกกังวลใจ กับสิ่งต่างๆที่เป็นอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนั้น เมื่อเรากระทำสิ่งใด พูดสิ่งใด คิดถึงสิ่งใด เราจะต้องกระทำ ไปด้วยการประกอบด้วยสติและปัญญานั้น เสมอเสมอ กระทำสิ่งใดก็ตามทางกายทางวาจาหรือทางใจล้วนๆนั้นก็ตาม เมื่อเรากระทำลงไปแล้วเนี่ย สิ่งใดที่เรากระทำลงไปแล้ว ทำให้เราวิตกกังวลใจ ทุกข์ใจขึ้นมาในภายหลังนั้น พระธรรมท่านบอกว่าการกระทำนั้นไม่ดีเลย ควรเลิกละเว้นเสีย ก่อนที่เราจะกระทำสิ่งใด พูดสิ่งใดคิดสิ่งใด ก่อนที่เราจะกระทำเรื่องใดสิ่งใดทางกายก็ดี ทางวาจาทางความคิดก็ดี เราต้องไตร่ตรองให้รอบคอบเสียก่อน ก่อนที่เราจะกระทำ พิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนเสียก่อน ก่อนที่เราจะกระทำอะไรลงไป พูดอะไรลงไปคิดอะไรลงไป เราจะได้ไม่ต้องมาเกิดบริโภคความกังวลใจ และเดือดร้อนใจในภายหลังนั่นแหละ หากกระทำการกระทำอันใดการพูดอันใดการคิดอันใดเมื่อเรากระทำไปแล้ว และทำให้เราเดือดร้อนใจในภายหลังน่ะ ท่านว่าการกระทำนั้นไม่ดีควรละเว้นเสีย นั่นเรียกว่าเรากระทำด้วยความโง่เขลาด้วยความยึดมั่นถือมั่น เราจึงได้ทุกข์ใจอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ ฉะนั้นการกระทำอะไรก็ตามทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดี เมื่อเรากระทำลงไปแล้วเนี่ยจะเจตนาหรือไม่เจตนาทางดีทางไม่ดี เมื่อกระทำลงไปแล้ว ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาของเรา และทำให้เราเดือดร้อน วุ่นวายสับสน เดือดร้อนใจขึ้นมาในภายหลังเนี่ย เราต้องคิดตระหนักคิดให้รอบคอบ ให้เป็นบทเรียนสอนใจเรา วันหลังเราจะได้ไม่กระทำไม่พูดไม่คิดอย่างนั้นอีก โดยเฉพาะการกระทำที่ไม่ดีนั้น การกระทำการพูดการคิดอันใด การกระทำทางกายทางวาจาทางจิตใจนั้น หากเราไม่มีความรอบคอบแล้ว เราก็ทำลงไปแล้วเนี่ย ทำให้เรามาวิตกกังวลใจเดือดร้อนใจในภายหลังเนี่ย แย่ที่สุด หรือว่าเรากระทำลงไปแล้ว เกิดการกระทำทางกายทางวาจาทางใจลงไปแล้วเนี่ย บางทีการกระทำอันนั้นมันก็ไม่ได้มีโทษอะไร มันเป็นการกระทำที่ดีซะด้วยซ้ำไป แต่ด้วยจิตใจของเราเป็นประเภทวิตกจริต ก็วิตกกังวลใจไป สงสัยไปวิตกกังวลใจไปว่าถูกหรือผิด ว่าควรหรือไม่ควรเนี่ย มันก็ทำให้ใจเป็นทุกข์ ก็ไม่ควรที่จะไปวิตกกังวลใจอะไร เราจะต้องมีปัญญาเห็นชอบพิจารณาว่า การกระทำทางกายทางวาจาทางใจที่คิดนึกของเรานั้นน่ะ เราได้ทำความชั่วหรือเปล่า ในเมื่อเรากระทำทางกายการกระทำทางกายทางวาจาทางใจของเรา ไม่ได้กระทำความชั่วใดๆเลย เมื่อเป็นดังนั้นแล้วเราก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลใจเดือดร้อนใจอะไร ไม่จำเป็น แต่เพราะว่า จริตนิสัยสันดานของจิตใจเรา เมื่อเรากระทำอะไรลงไปทางกายทางวาจาทางใจที่คิดนึก มักจะวิตกกังวลใจทุกข์ใจเดือดร้อนใจขึ้นมาในภายหลัง แล้วเราก็ต้องไปตามแก้ ในสิ่งที่เรากระทำเราพูดเราคิดไปแล้ว เราไม่ต้องไปตามแก้มัน เรากลับมาตั้งสติตั้งความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดกาลเวลาเนี่ย คอยกำหนดรู้ ดับวิตกวิจารระงับดับวิตกวิจารวิตก วิจัยในใจของเราเสีย ดับให้มัน หมดไปจากใจของเรา ให้ใจของเรา ถึงภาวะพุทธะอันเกษมในใจของเรานั่นแหละ พึงจำมั่นไว้ ไม่มีประโยชน์อันใดที่เราต้องมัวปล่อยตัวปล่อยใจให้ลุ่มหลงให้เพลิดเพลินหลงไหล ไปในเรื่องราวต่างๆที่เป็นอดีตที่เป็นอนาคต นั้น หรือเรื่องราวต่างๆ ที่อยู่นอกกายนอกใจในปัจจุบันนี้ก็ตาม ไม่ควรปล่อยตัวปล่อยใจให้หลงระเริงหลงไหลยึดมั่นถือมั่น ไปกับสิ่งต่างๆที่เป็นอดีตที่ล่วงไปแล้วนั้น และอนาคตที่ยังมาไม่ถึง และในสิ่งต่างๆที่เป็นปัจจุบันนี้ที่อยู่นอกกายนอกใจก็ตาม สิ่งเหล่านั้นแล้วแต่ ล้วนแล้วแต่เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนตลอดกาลเวลานั่นแหละ สิ่งนั้นล้วนแล้วแต่ ไม่ได้มีอยู่ในใจของเราไม่ใช่เราของเราไม่ใช่ใจเราเลย แต่ไหนเลยเราจะต้องไปวิตกกังวลใจ ยึดมั่นถือมั่น ไปกับมันไปทำไมล่ะ จงซาบซึ้ง ถึงความทุกข์ใจ เหตุให้เกิดทุกข์ใจในใจของเราเสีย จงหมั่นฝึกฝน สติสัมปชัญญะสติปัญญาให้มั่นคง เล่าเรียนเขียนอ่าน ให้ช่ำชองให้มั่นคงให้ชำนาญ อยู่เสมอเสมอ นั่นแหละ เพื่อจะได้เป็นอาวุธ ที่มีอยู่ประจำกายประจำใจของเรา เพื่อที่จะได้เอาไว้ห้ำหั่น ฆ่ากับกิเลสมารให้ตายไปจากใจของเรานั่นแหละ ฉะนั้น จงเป็นผู้ตั้งสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์เสมอ เป็นไปเพื่อ สลายปล่อยวางสัญญาลมความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆทั้งปวงออกจากดวงใจขาดสะบั้นไปจากดวงใจเสีย และรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดกาลเวลาทุกเมื่อเช่นนั้น จงกระทำให้ชำนาญ จงกระทำไว้ในใจอยู่อย่างนั้น ฉะนั้น ฝากข้อคิดแต่เพียงเท่านี้ก่อน เอวังพอสมควรแก่เวลา